ค่ะสำหรับอันนี้นะคะจะเป็นการแก้สมการค่าสัมบูรณ์นั่นเองหรือ absolute นะคะซึ่ง absolute เนี่ยมันจะเป็นได้ทั้งสองค่าคือค่าบวกแล้วก็ค่าลบเพราะฉะนั้นเวลาที่เราถอด absolute นะคะก็จะต้องได้เป็นทั้งค่าบวกแล้วก็ค่าลบนั่นเองคือ 5 หรือ x เท่ากับลบ5เมื่อเราทำการตรวจคำตอบค่ะว่าเป็นจริงหรือเปล่าเราถึงจะตอบได้นะคะว่า x เท่ากับเซตของลบ5แล้วก็5นะคะข้อที่2ค่ะข้อที่2ข้อนี้เนี่ยมันจะติดลบ3อยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการแก้สมการเบื้องต้นก่อนนะเป็น absolute x เท่ากับลบ1บวก3ค่ะจะได้เป็น absolute x เท่ากับ2นะคะถอดแอปถอดยังไงถอดแอปก็คือจะต้องได้ทั้งค่าบวกแล้วก็ค่าลบดังนั้นจะเป็น x เท่ากับ2หรือ x เท่ากับลบ2นะคะทำการตรวจคำตอบค่ะถึงจะตอบได้ว่าเซตของลบ2แล้วก็2นั่นเองนะคะโอเคประมาณนี้นะคะในการถอด absolute ของสมการค่ะเอาอีกข้อหนึ่งก็ได้นะคะข้อนี้ค่ะ x absolute ของ x บวก4เท่ากับ5แอปมันอยู่ฝั่งซ้ายคนเดียวแล้วใช่ไหมคะเราก็เลยถอดแอปได้เป็น x บวก4เท่ากับ5หรือ x ลบ4 x บวก4โทษค่ะ x บวก4เท่ากับลบ5นะคะ x บวก4เท่ากับ5หรือ x บวก4เท่ากับลบ5เป็นค่าบวกอันหนึงแล้วก็ค่าลบอันหนึ่งใช่ไหมคะก็แก้สมการปกติค่ะย้าย4จากบวกก็เป็นลบค่ะเป็น5ลบ4ค่ะอันนี้เป็น x เท่ากับลบ5ลบ4ค่ะข้อนี้จะตอบเป็น x เท่ากับ1หรือ x เท่ากับลบ9นั่นเองนะคะก็ตอบตรวจคำตอบก่อนค่ะถึงจะตอบว่า x เท่ากับ1กับลบ9นะคะข้อนี้ค่ะ absolute มันไม่ได้อยู่คนเดียวใช่ไหมคะมันติดลบ3อยู่เพราะฉะนั้นเราต้องย้ายข้างก่อนค่ะเป็น absolute 2x เท่ากับ4ไม่ง่ายเกิดจากลบ3บวกอยู่ย้ายฝั่งไปเป็นบวก1บวก3เป็น4ถอดแอปค่ะเป็น 2x เท่ากับ4หรือ 2x เท่ากับลบ4นะคะก็จะกลายเป็น x เท่ากับ4ส่วน2 4ส่วน2ก็ได้2แล้วก็ x เท่ากับลบ4ส่วน2ก็ได้ลบ2นะคะตอบ x เท่ากับโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการแก้สมการค่าสัมบูรณ์นะคะ